สวัสดีครับพบกับ Channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว ZERO GRAVITY JUDGE นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับจะมีการตัดเส้นเข้าไปเล็กน้อยนะครับมีการทำสีเข้าไปไอ้รอยตัดเส้นอะไรพวกนี้บางรอยมันไม่ใช่รอยตัดเส้นด้วย panel line นะครับมันเป็นการประกบของชิ้นงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้ detail ในการตัดเส้นมันจะไม่เยอะมากนะครับที่เห็นเป็นแบบลักษณะเหมือน detail อะไรพวกนี้มันจะเป็นรอยการประกบของชิ้นงานอยู่แล้วนะครับชิ้นนี้มันยิบย่อยเยอะนะครับตัวนี้มันมีชิ้นที่มันยิบย่อยประกบนู่นประกบนี่เยอะแยะมากมายนะครับเสียเวลาเยอะมากนะครับและ detail เขาเนี่ยนะครับบางจุดบางชิ้นนะครับ1ชิ้นเนี่ยนะครับมันจะมี layer ซ้อนกันหมายถึงเป็นการประกบของชิ้นงาน 4 ชิ้นนะครับชิ้นที่ 1 เป็นแดงชิ้นที่ 2 เป็นเทาเป็นน้ำตาลเป็นเขียวอะไรพวกนี้นะครับแล้วชิ้นมันเล็กมากระวังด้วยนะครับเวลาประกบนะครับเวลาประกอบแล้วก็มีชิ้นที่ต้องระวังนะครับอย่างเขานี่ชัดๆเลยเขาเนี่ยนะครับเห็นไหมว่ามันบางนะครับเนี่ยมันบางมากนะครับถ้าเอานิ้วไปเกี่ยวเวลาขยับเนี่ยมันจะหักเอานะครับแต่ว่าเขาให้มาเป็นรู้สึกจะให้มา 2 ชิ้นนะครับตัวนี้นะครับตรงเขาแล้วก็ชิ้นตรงนี้นะครับผมทำหักไปชิ้นหนึ่งนะครับมันบางนะครับมันบางมากนะครับเวลาประกบเนี่ยเวลาเรากดให้มันแน่นๆอะไรเงี้ยนะครับระวังมันจะหักด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับการประกอบนะครับมันจะมีต้องถอดแขนถอดขานะครับไปติดพวก part อะไรพวกนี้ครับจากที่ผมลองถอดลองเข้าดูเนี่ยมันค่อนข้างจะฝืดและฟิตมากเวลาประกอบเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นวัสลีนนะครับวัสลีนหยอดเข้าไปตามข้อนิดหนึ่งเพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับเพราะว่าแกนแขนที่มันอยู่ ที่ลำตัวเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างเล็กนะครับมันเสี่ยงที่จะเกิดความ เสียหายได้นะครับในการถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้วัสลีนนะครับหยอดเข้าไปนิดนึงเพื่อหล่อลื่นนะครับแต่ว่าพอหล่อลื่นแล้วไม่ต้องกังวลว่าแขนมันจะหลวมนะมันไม่หลวมนะครับมันแค่ช่วยให้มันแบบ หมุนสะดวกขึ้นนะครับประมาณนั้นในส่วนของการทำสีเนี่ยนะครับผมจะทำสีไปมีจุดตรงนี้นะครับจุดข้างในนะครับจุดข้างในเขาเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำออกเป็นเหล็กๆ steel หน่อยแล้วก็ตรงมือนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงไหนอีกอะ ตรงนี้ตรงเข่านะครับนี่นะฮะทำให้มันดูเป็นตรงนี้จะชัดหน่อยนะครับสีเดิมๆรู้สึกเป็นสีเทาหรือสีน้ำตาลจำไม่ได้นะครับก็ทำเพิ่มไปนิดเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน detail มันเยอะมานั่งทำสีป่านนี้ยังประกอบไม่เสร็จนะฮะแล้วก็มีตรงแพ็คหลังนะครับนี่แพ็คหลังนี้นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆเครื่องบินนะครับอันนี้ค่อนข้างใหญ่และมีจุดที่ต้องระวังเยอะเหมือนกันนะครับจุดพวกข้อต่อหมุนอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างฝืดก็อย่างที่ผมบอกใช้วัสลีนหล่อเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้มันไม่ฝืดมากนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับจุดนี้บางมากนะครับดูนะความบางขนาดนี้เลยนะครับถ้าหล่นนะครับถ้าติดแพ็คหลังแล้วหล่นนะครับหล่นจากที่สูงนะฮะมีหักแน่นอนและไม่มีรู้สึกจะไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยนะครับระวังชิ้นนี้อันตรายมากนะครับแล้วชิ้นหลังนี่นะครับแพ็คหลังนี่คือหนักมากนะครับแต่ว่าไอชิ้นที่เป็นชิ้นประกบระหว่างตัวหุ่นกับตัวแพ็คหลังเนี่ยคือแค่นี้เองอะนะครับนี่คือแค่นี้เองแล้วก็จะมี มีเป็นเดือยของตัวแพ็คหลังเข้ามาเสริมนะครับมันทำให้มันติดไม่ค่อยอยู่นะที่ลุงเดย์รีวิวรู้จักลุงเดย์ใช่ไหมลุงเดย์ที่ถ่ายรูปสวยๆถ่ายรีวิวสวยๆอ่ะเขาติดเนี่ยคือติดสนิทเลยแล้วไม่มีโยกเลยผมไม่รู้เขาทำไงนะไม่รู้ติดกาวหรือเปล่าผมคิดออกอย่างเดียวคือเขาติดกาวเข้าไปเลยติดกาวให้มันอยู่เลยแต่ว่าถ้าไม่ติดกาวเนี่ยโอกาสที่มันจะแบบติดแล้วมันสนิทแบบไม่โยกเลยเนี่ยผมว่าน้อยมากอันนี้คือคิดเองนะว่าอาจจะติดกาวมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกนะครับในจุดของอาวุธนะครับอาวุธเนี่ยนั้นผมเรียกว่าเป็นเคียวแล้วกันนะครับเคียวเนี่ยนะครับมันจะมีมาให้2แบบนะครับตรงด้ามเนี่ยด้ามมาให้มาเป็น die-cast อันนึงนะครับอัน die-cast เนี่ยเวลาประกอบเนี่ยมันจะหนักๆหน่อยหุ่นมันอาจจะถือลำบากนิดนึงแต่ว่ามันก็จะไม่เสี่ยงหักเท่าไหร่นะครับเขาให้มาเป็น2คู่ให้มาเป็นคู่หนึ่งนะครับอีกอันนึงเป็นพลาสติกนะครับรู้สึกจะมีแถมมาอีกอันด้วยมั้งก้านพลาสติกแบบนี้นะครับก้านพลาสติกเนี่ยจะเบากว่าแต่ว่าเวลายืนเวลาหุ่นถือเนี่ยมันจะเอ็นๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเสี่ยงหักนิดนึงก็ลองเลือกถือเอาละกันแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับเขาให้มาเป็นสำหรับ2อันก็จริงนะครับแต่ว่าจุดนี้นะครับให้มาแค่อันเดียวนะครับก็มันก็จะโล่งๆอันหนึ่งแล้วก็ติดไว้อันหนึ่งแบบนี้นะครับสำหรับอาวุธนะครับแล้วก็เวลาติดอาวุธเนี่ยนะครับมันต้องเปลี่ยนมือสำหรับถืออาวุธเลยนะครับและตรงมือเนี่ยข้อมือเนี่ยนะครับจะเห็นว่า ผมใส่เป็นตัวยาหล่อลื่นไว้นะครับเป็นวัสลีนไว้นะครับเพราะว่าเวลาใส่ของข้อมือของตัวหุ่นเนี่ยนะครับใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเวลาหมุนเนี่ยนะครับมันฝืดมากเหมือนกันนะครับเสี่ยงหักเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการประกอบของตัวหุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดู มุมสวยๆของตัวนี้กันนะครับแล้วก็ประกอบแพ็คหลังกันแล้วก็มีเรื่องของจุดขยับนะครับหัวนะครับหมุนได้นะครับซ้ายขวาเล็กน้อยนะครับเงยหน้าเงยตาได้นะครับแขนนะครับหมุนได้นะครับนี่นะครับหมุนได้รอบเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับหมุนได้ แขนนะครับสามารถพับขึ้นมายกได้ถึงขนาดนี้นะฮะชิ้นนี้นะครับด้านข้างตัวหุ่นนะครับขยับได้นะครับนี่ ชิ้นกระโปรงหน้านะครับเปิดได้ขยับได้นะครับนี่เพื่อให้ขามันยกขึ้นได้สูงนะครับเปิดกระโปรงหน้าแล้วแบบนี้นะครับมันยกขาได้สูงประมาณนี้ช่วงขานะครับพับได้งอได้ประมาณนี้ ขานะครับสามารถกางออกด้านข้างได้นะครับแบบนี้ นี่นะครับแต่ว่ามันฝืดมากนะระวังด้วย ด้านหลังทั้งสองขานี่นะครับสามารถกระดกขึ้นได้เล็กน้อยนะครับนี่นะครับ ตรงชิ้นนี้แหละที่ผมบอกให้ระวังนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างบอบบางเท้านะครับสามารถงอได้แบบนี้นะครับแล้วก็ระวังชิ้นนี้ด้วยเวลามันขบกันบางทีมันอาจจะบีบกันจนหักนะครับระวังลำตัวตรงเอวตรงนี้นะครับสามารถขยับได้นะครับก้มได้ประมาณหนึ่งนะครับนี่นะครับมันจะติดแล้วนะครับติดชิ้นนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับเขาจะมีฐานมาให้แบบนี้นะครับเราสามารถเอาฐานมาประกอบได้นะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับการประกบมันจะมีชิ้นปิดอยู่ตรงนี้เราก็เอาชิ้นที่ปิดออกนะครับแล้วก็เอาตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับก็สามารถยืนฐานได้แล้วครับอันนี้เป็นปีกนะครับหรือแพ็คหลังนะครับตรงชิ้นนี้ที่ผมบอกว่าให้ระวังนะเวลาเล่นถ้าเกิดทำหล่นอาจจะหักได้คือหักง่ายมากนะครับชิ้นนี้นะครับปีกมันจะมี detail ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตอนประกอบเนี่ยนะครับเสียเวลาตรงปีกเยอะมากนะครับคือ detail ตรงปีกมันละเอียดมันมีชิ้นเล็กยิบย่อยเยอะนะครับดูชิ้น part ดิสีเหลืองเนี่ยนะครับเป็นชิ้น part ที่มันแยกออกมานะมันซ้อนกันเป็นแบบ layer เลยนะครับในแต่ละชิ้นมันจะมีแบบตรงนั้นซ่อนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับมัน detail มันยิบย่อยมากนะครับแล้วก็ตัวงานเนี่ยนะครับมันเป็นพลาสติก ABS ทั้งชิ้นนะมันก็มีโอกาสเสี่ยงแตกหักได้ระวังด้วยเวลาเล่นนะฮะในจุดที่เป็นข้อที่ขยับได้เนี่ยผมลงเป็นวัสลีนหมดเลยนะครับเพื่อความหล่อลื่น เนี่ยขนาดลงแล้วนะยังเสียงยังขนาดนี้เลยคือเสียงมันแน่นมากนะครับแล้วก็ลองขยับให้ดูเล็กน้อยนะครับนี่ นะฮะนี่มันมีจุดขยับซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายอลังการนะครับปีกพอกางแบบกางสุดๆอ่ะนะครับเท่าที่มันกางได้ก็คือแบบประมาณขนาดนี้เลยนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างหนักนะครับไม่รู้ว่าหุ่นจริงๆเนี่ยมันยืนแบบท่าแบบอลังการมากๆเนี่ยมันจะยืนไหวแค่ไหนเพราะว่าตัวหุ่นเนี่ยมันมีจุดที่บอบบางอยู่นะในช่วงลำตัวเนี่ยผมว่ามันรับน้ำหนักเยอะเกินไปบางทีมันอาจจะทำให้หักได้นะครับอันนี้คือ detail ของปีกนะครับข้างหลังนี่ครับจะเห็นว่ามันจะมีช่องสำหรับเสียบเดือยของตัวปีกอยู่นะครับแล้วก็มีตัวล็อกอยู่ประมาณนี้คือแค่นี้เองนะครับปีกค่อนข้างหนักนะครับเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะค่อนข้างหลวมหลุดง่ายนะครับระวังด้วยนะครับเดี๋ยวลองเสียบให้ดูครับนี่นะฮะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยนะครับมันจะไม่ล็อกเข้าไปพอดีนะครับน้ำหนักปีกมันจะเยอะด้วยนะครับจะได้ประมาณนี้ติดแพ็คหลังเรียบร้อยนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าต้องจัดนะครับ balance ให้มันดีๆหน่อยนะครับ balance ให้มันแบบให้มันซ้ายขวาหน้าหลังให้มันพอๆกันไม่งั้นมันจะเอียงล้มนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ถืออาวุธเลยนะถ้าถืออาวุธเนี่ยนะครับมันให้มา2มือเลยถืออาวุธมือเดียวน่าจะมีล้มนะครับเดี๋ยวลองใส่อาวุธดูอีกสักข้างหนึ่งแล้วกันมานะครับอันนี้ก็คือจัดเต็มแบบ full option เลยนะที่มันสามารถจะติดได้นะครับขาดแค่ part effect แค่นั้นเองนะครับมือถือเป็น die-cast นะครับด้าม die-cast ข้างหนึ่งเป็นพลาสติกข้างหนึ่งนะฮะมันยืนได้นะไม่ต้องใช้ฐานก็ได้แต่ก็ยืนได้ท่าแบบนี้แหละนะครับวัดส่วนสูงให้ดูนะครับตัวนี้นะครับถ้าพื้นที่ในตู้นะครับที่จำเป็นสำหรับตัวนี้นะครับเซตท่าอย่างผมนะประมาณ34 เซนนะครับความสูงนะเตรียมไว้เลยนะครับช่องสำหรับตัวนี้นะครับในการยืนเซตท่าแบบนี้ถ้าเป็นด้านกว้างเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ44 เซนได้นะครับโดยประมาณนะครับตัวนี้นะครับ Zero Gravity Judge นะครับถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับมันน่าจะเป็นสเกล1:100นะครับก็เทียบกับตัว1:100 MG นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นงานจีนดาบันนะครับตัว Nu Gundam นะครับลองเทียบกันดูนะฮะลองเทียบความสูงกับตัว Double Zeta Gundam นะครับ MG งานจีนนะครับลองเทียบกับงาน Third Party ของ Transformer ดูบ้างนะครับเป็น Optimus นะครับช่วงสุดท้ายนะครับผมสรุปให้นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ Zero Gravity Judge นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ 2,500 ถึง 2,600 นะครับแต่เราตอนนี้นะครับน่าจะไม่ได้แล้วราคานี้ราคาน่าจะขึ้นแล้วนะครับบอกตามตรงว่าตัวนี้นะครับไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่เคยประกอบงานพลาสติก model kit มาก่อนเลยนะครับเป็นแบบสตาร์ทอัพหนึ่งเลยไม่ควรเอาตัวนี้มาเล่นนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่เคยประกอบมาแล้วบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานจีนหรืองานแท้นะครับแต่ว่าใครเล่นงานจีนมานะครับประกอบงานจีนผ่านมาสักตัว 2 ตัวสบายนะครับก็ตัวนี้มันมีจุดที่จะต้องแก้ไขจุดที่จะต้องระวังอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับก็บอกไปแล้วต้นคลิปนะครับแล้วมันยังมีจุดที่เป็นแบบจุดเล็กๆเยอะๆแบบเล็กเยอะมากนะครับบางทีเนี่ยนะครับ นิ้วมือเราเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมนะครับพอจับชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันไม่สามารถจับได้ต้องใช้อุปกรณ์อย่างตัวปากคีบนะครับที่มันปากคีบเล็กๆเนี่ยจับอุปกรณ์แล้วค่อยประกบเข้าไปนะครับมือใหม่อาจจะยากนิดนึงตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบอยากประกอบจริงๆเนี่ยนะฮะก็ควรหาอุปกรณ์อย่างตัวปากคีบมาเตรียมประกอบตัวนี้ด้วยนะครับมันจะทำให้การประกอบอาจจะง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ detail สวยนะครับได้โครงในเป็นอลลอยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะแข็งแรงทนทานอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงที่มีส่วนประกอบของอลลอยกับพลาสติกนะครับพลาสติก ABS นะครับเวลาจัดท่าอะไรพวกนี้อาจจะต้องระวังในชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติก ABS นะครับและหลังจากที่ผมประกอบชิ้นส่วนดูเนี่ยหลังจากที่เล่นดูประกอบแบบ full option เนี่ยผมพบว่าจุดหนึ่งนะฮะที่มันจะต้องระวังคือแพ็คหลังนะครับแพ็คหลังเนี่ยน้ำหนักเยอะมากนะครับแล้วมีแพ็คหลังใช่ไหมนะครับแล้วก็จะมีอาวุธอีกนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยครึ่งตัวเนี่ยนะครับครึ่งตัวส่วนบนที่มันถืออะไรทั้งหมดเนี่ยแบกทั้งหมดเนี่ยมันจะมามีจุดรับน้ำหนักอยู่ตรงนี้ช่วงเอวเนี่ยมันสามารถงอได้อย่างที่ผมบอกนะครับมันงอมันขยับได้ผมคิดว่ามันเป็นตรงนั้นน่าจะเป็นพลาสติก ABS นะครับมันเสี่ยงที่จะหักได้นะครับในส่วนที่ว่ามันรับน้ำหนักเยอะขนาดนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าจุดที่เป็นจุดรับน้ำหนักเนี่ยมันเป็น ABS หรือว่าเป็นอลลอยนะครับแต่ว่าให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับรวมๆแล้วตัวนี้นะครับถ้าซื้อมาเพื่อจัดท่าเล่นเป็น Action Figure จัดท่ายืนนิ่งๆสวยนะครับดีซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าต้องการขยับเยอะๆมากมายแบบขยับท่าจับท่าบ่อยๆนะครับถ่ายรูปบ่อยๆอะไรพวกนี้ระวังนิดนึงในการขยับเล่นนะครับมันเสี่ยงหักได้เยอะเหมือนกันนะครับถึงพลาสติกมันจะเนียนแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะมีความบอบบางสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับใครขยันผมบอกเลยว่าใครขยันทำสีนะครับโคตรขึ้นโคตรหล่อเลยทำไปนิดเดียวยังหล่อเลยผมทำในส่วนปีกไปนิดนึงนะครับในส่วนของข้อนู้นข้อนี้ก็ยังดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแนะนำสำหรับมือที่ไม่ใช่มือใหม่นะครับก็มือที่แบบสายทำสีแบบอยากจะทดลองทำสีเป็นมาบ้างแล้วตัวนี้แนะนำเลยถ้าขยันนะชิ้นเล็กชิ้นน้อยพ่นได้พ่นเลยนะครับประมาณนี้นะครับก็เอามาให้ดูกันเป็นแนวทางก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับขอบคุณมากนะครับที่กด ชมคลิปนะครับก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ